รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยนางงามเฟสเซรั่ม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรรามา on the way ค่ะวันนี้อิงมารับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการนะคะและวันนี้รายการเพชรรามา on the way เนี่ยเราจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับผู้หญิงที่เก่งมากๆท่านหนึ่งในประเทศไทยเลยนะคะเธอเป็นนักธุรกิจสาวค่ะเป็น CEO หลากหลายแขนงหลากหลายธุรกิจเลยนะคะถ้าพูดชื่อเนี่ยเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องรู้จักแน่นอนค่ะเราจะมาทำความรู้จักนะคะให้เธอเนี่ยได้บอกเล่าประสบการณ์นะคะการทำธุรกิจนะคะให้ฝ่าวิกฤตของโควิด -19 เนี้ยทำยังไงให้รอดแล้ววันนี้เราจะได้มาคุยกับเธอแล้วค่ะขอต้อนรับคุณก้อยณัฐชรัตน์ อภิวาวงศาค่ะสวัสดีค่ะคุณก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณก้อยนะคะเป็นทั้ง CEO ของธนพรคลินิกนะคะคือเป็นแบรนด์ที่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของคลินิกความงามเนี่ยก็จะนึกถึงเลยว่าธนพรคลินิก
ค่ะ ค่ะ
คุณก้อยต้องเรียนจบแพทยศาสตร์หรือไม่ก็เป็นคุณหมอด้านผิวหนังใช่ไหมคะถึงได้เปิดคลินิกความงามนี้
อ๋อ จริงๆแล้วนะคะ ตัวก้อยเองอ่ะไม่ได้เป็นคุณหมอนะคะ ก็จบบริหารทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าบังเอิญก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนที่เรา ก่อตั้งกันมาใหม่ๆอะค่ะ ก็อดีตสามีเขาก็เป็นคุณหมอค่ะ แล้วก็ช่วงหลังพอเราไม่ได้แยกทางกัน ก็จะมีผู้อำนวยการแพทย์นะคะ ก็ซึ่งจะดูแลแพทย์ทั้งหมดอะค่ะ ทุกท่านที่ธนพรคลินิกนี้ประมาณ 20 กว่าท่าน
โอ้ก็คือมีเยอะมาก
นะคะ ใช่ เพราะว่าจะดูแลเกี่ยวกับโน้ตฮาวอะไรต่างๆ
คือมีหลายสาขา
ทุกอย่างของคลินิกทั้งหมดเลยอะค่ะ
อ๋อธนพรคลินิกเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยเป็นระยะเวลากี่ปีคะ
ตอนนี้เข้าปีที่ 20 แล้วค่ะ
20แล้ว
ใช่ค่ะ อยู่กันมา 20 ปี
โอ้นานมากนะคะแล้วก็ยังอยู่
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าสาขาของเราก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ
แล้ว
เพราะว่าเราเน้นถึงเรื่องคุณภาพมากกว่าค่ะ
ค่ะ
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบกระจายมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ การดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ
อ๋ออย่างนี้นะคะคือเมื่อ20ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
มัน บูมหรือยังคะในเรื่องของธุรกิจคลินิกความงามเนี่ย
จริงๆแล้วธุรกิจความงามเพิ่งมาบูมหนักๆนะคะ ประมาณ 10 ปีที่ผ่านมา
อ๋อ
ประมาณ 10 ปีนะคะ แล้วก็ช่วงประมาณ
ค่ะ
5 ปีหลังเนี่ยก็เรื่องศัลยกรรมจะเข้ามาเยอะในประเทศไทย แต่ว่าทางคลินิกเราไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ
ค่ะ แล้วมีอะไรดลใจคะที่ทำให้เราเนี่ยได้เริ่มมาเข้าวงการของธุรกิจความงามนี้
จริงๆมีความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนอายุ 14 ค่ะ ตอนนั้นก็คือตอนเราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะก็มีสิว1เม็ด
ค่ะ อืม
เม็ดใหญ่มากแล้วก็แบบเอ๊ะเราอายนะคะช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงนั้นก็คือขอเงินคุณแม่ไปหาหมอ
ค่ะ อืม
แล้วแม่ก็บอกว่าอุ๊ยเป็นแค่เม็ดเดียวเดี๋ยวก็หาย
อืม
ไม่ต้องไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่นั้นมีความรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเสริมสวยเกี่ยวกับความงามอะค่ะตอนนั้นอาจจะเพิ่งเริ่มวัยรุ่นก็เลยแบบเริ่มรักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ อืม อืม
ก็ใช้ชีวิตดำเนินการมาเป็นปกตินะคะจนมาเรียนที่กรุงเทพอะค่ะ
ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วมาเรียนในกรุงเทพแล้วยังไงต่อคะ
ก็หน้าแพ้น้ำหนักมาก
อืม
ก็เลยเข้าไปสถานพยาบาลนี่แหละค่ะไปคลินิกเนี่ยค่ะเพื่อที่รักษาอาการแพ้ของหน้า
ค่ะ อือฮึ
ก็รักษาไปรักษามาก็เลย ไปรู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่ง
ค่ะ
นะคะก็เลยได้มาใช้ชีวิตคู่กัน
อืม
นะคะแล้วเราก็ อยากทำอ่ะเราก็เลยชวนคุณหมอค่ะบอกว่าเราอยากเปิดสถานพยาบาลนะคะอะไรอย่างเงี้ยเรามาทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ก็เลยเริ่มทำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคะ
ม อ๋อ่ไอช่วงแรกเลยค่ะที่คุณก้อยได้แบบเริ่มเปิดคลินิกเริ่มทำคลินิกนะ
ค่ะ
มันมีการเติบโตยังไงมันเจออุปสรรคอะไรแบบที่ทำให้คุณก้อยแบบรู้สึกบ้างไหมว่านี่ฉันมาเปิดทำไมเนี่ยฉันอยากจะปิดเคยมีความรู้สึกแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ
วันแรกที่เปิดท้อมากค่ะ
อืม
จำได้ว่าได้เงินมาแค่245 บาท
เขามาทำอะไรคะ215 บาท
คือรู้สึกแบบแล้วเราจะไปไหวไหมเราจะรอดไหม
ค่ะ
แล้ววันที่สองได้1,000 กว่าบาท
อ่ามันก็เพิ่มมาอีกนิดนึง
<laughs> เริ่มขึ้นมาหน่อยนึงใช่ค่ะแล้วก็พอดีไป พี่ที่อยู่ร้านข้างๆกันนะคะสาขาแรกเนี่ยเปิดในคอนโดเล็กๆเองนะคะใต้คอนโดเลยค่ะเป็นห้องเล็กๆอะค่ะแล้วเราก็อยู่ติดกับร้านเสริมสวยใช่ไหมคะแล้วพี่ที่อยู่ร้านเสริมสวยเนี่ยเขาใจดีมากเลยอะค่ะเขาก็บอกว่าแนะนำลูกค้ามาหาเราก็คือเขาลูกค้าเขาเยอะมากเลยค่ะลูกค้าที่มาตัดผมอะค่ะเขาก็เลยแนะนำลูกค้ามาหาเรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
และหลังจากที่แนะนำลูกค้ามาหาเราใช่ไหมคะก็ลูกค้าก็ติดใจในการบริการนะคะพอจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะเป็นแบบปากต่อปากเลยอะค่ะเป็นไคลแม็กซ์ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยบอกต่อๆกันมานะคะ
อ๋อ อ๋อคือกลยุทธ์ของเรา พูดถึงการเปิดคลินิกนี้ก็หมายความว่าเราเพิ่งผ่านสถานการณ์ของการล็อกดาวน์การปิดประเทศการปิดเมืองมาเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 อยากจะทราบว่าคุณก้อยเนี่ยธนพรคลินิกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีผลกระทบได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากการปิดเมืองในครั้งนี้คะ
ก้อยคิดว่ากำลังใจอะ
อืม
ของตัวก้อยเองอะสำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดตราบใดที่เราไม่สู้แล้วคนอื่นจะมาสู้เหมือนเราได้ยังไงอะคะในเมื่อเราเป็นผู้นำเราก็ต้องสู้ก่อน
อืม
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมล
ได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากการปิดเมืองในครั้งนี้คะ
ก้อยกำลังมองว่าทุกกิจการนะได้รับผลกระทบหมดนะคะแต่ว่าอะไรจะมากจะน้อยเท่านั้นเองนะคะบางกิจการก็ไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าก็ยังได้เปิดใช้บริการปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืม อืม
ของเราเหมือนจะต้องใกล้ชิดกับลูกค้าใช่ไหมคะใช่ค่ะก็เพื่อความปลอดภัยก็ล็อกดาวน์ปิดไปนะคะช่วงที่ปิด
ลูกค้าค่ะ
ตั้งแต่รอบแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โควิดรอบแรกก็เราปิดไป2เดือน
อืม
แล้วก็มาเปิดช่วงหนึ่งมันก็พีคขึ้นมานะคะแล้วก็พอมาเจอรอบที่2ก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยแต่รอบที่3ก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่ ค่ะ หนักหน่วงเลยนะคะ
ค่ะก็หนักหน่วงเพราะว่าเหมือนค่าใช้จ่ายมันยังเดินนะคะแต่รายได้เราไม่มีเข้ามานะคะค่าใช้จ่ายมันยังเดินก็ยังดีที่ก้อยก็ยังมีธุรกิจตัวอื่นที่จะพอมาช่วย
อืม ใช่
support ได้บ้าง
นี่ไง เราเนี่ยสามารถจัดการบริหารยังไงคะที่จะทำให้ธนพรคลินิกเนี่ยมันรอดจากโควิด -19 นี้มาได้
ก้อยคิดว่ากำลังใจอ่ะ
อืม
ของตัวก้อยเองอ่ะสำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดตราบใดที่เราไม่สู้แล้วคนอื่นจะมาสู้เหมือนเราได้ยังไงอะคะในเมื่อเราเป็นผู้นำเราก็ต้องสู้ก่อน
อืม อืม
ถูกไหมคะเราสู้ก่อนแล้วก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบลูกน้องอีกเกือบ200 คน
อืม โอ้โหคือเยอะมากเพราะว่ามีหลาย่สาขา
ใช แล้วก็ในช่วงโควิด -19 เนี่ยทุกคนก็ต้องเก็บเงินไว้ก่อน
ค่ะ
ยิ่งเกี่ยวกับความงามอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเหมือนกับปัจจัย5ปัจจัย 6 ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นในช่วงนี้
ค่ะค่ะ อืม อืม
ค่ะถึงตอนนี้ได้เปิดแล้วก็ยังไม่ได้บูมเหมือนเดิม
นึกออกเลยเพราะว่ามันก็เหมือนว่าเริ่มคลี่คลายเริ่มแบบได้กลับมาทำงานกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ดิฉันว่านะคะ
ก็ต้องรอระยะหนึ่ง
ค่ะนอกจากธนพรคลินิกแล้วยังทำธุรกิจอื่นอีกธุรกิจอื่นที่ว่านี่คืออะไรคะ
ค่ะ ก็ เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางค่ะ
ผลิตเครื่องสำอางเป็นแบรนด์ของ
ใช่ แบรนด์ TNP ค่ะ
ค่ะ
Cosmeceutical ก็คือเราทำคู่กับคลินิกนี่แหละค่ะ
อ่า ค่ะ
จริงๆทำกันเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะคะแต่ว่าพอช่วงหลังเพลินก้อยมา แยกทางกับอดีตสามีก็เลยแบ่งกันคือ
ค่ะ
โรงงานก็คืออดีตสามีเนี่ยค่ะก็จะนำไปแต่ว่าพอช่วงหลังคือก้อยก็มาเปิดเองอีกก็ได้ทีมงานเดิมก็คือเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อ่า ค่ะ ก็คือคุณก้อยก็เปิดโรงงานผลิตเครื่องสำอางอีกที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ อีกที่หนึ่งค่ะอยู่ที่สมุทรปราการนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะหลักๆเลยนะคะเราต้องการ
อืม
support
ค่ะ
สาขาของเรา support ธนพรคลินิกเนี่ยค่ะเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่จะต้องขายในสถานพยาบาลด้วยใช่ไหมคะในคลินิกเรานี่แหละค่ะหลังจากเปิดแล้วเราก็ไม่ได้ว่า
อื ม อืม ค่ะ
support แต่เฉพาะคลินิกอย่างเดียวนะคะก็จะมีสถานพยาบาลอื่นนะคะคลินิกอื่นหรือว่าลูกค้าที่ต้องการสร้างแบรนด์มันของตัวเองนะคะเราก็ทำ
ค่ะ อืม
OEM ให้ด้วยค่ะ
ก็คือรับผลิตแบรนด์ให้กับคนที่สนใจเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และดิฉันเชื่อว่าก็จะต้องเป็น ลูกค้าของธนพรเนี่ยแหละค่ะที่มาผลิต
แล้วก็มีลูกค้าของต่างประเทศด้วยค่ะจากต่างประเทศจากประเทศลาวนะคะแล้วก็
อืม
โซนยุโรปอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะที่เขาจ้างเราผลิตนะคะ
อ๋อ ทำยังไงคะมันมีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของโรงงานของเราที่แบบลูกค้าจะต้องมาที่โรงงานฉันนะมาผลิตกับฉันนะมันมีจุดเด่นอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือของก้อยเนี่ยคือใช้ทีมงาน R&D เดิมซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าที่จะสร้างแบรนด์ใช่ไหมคะลูกค้ามาบอกว่าจะสร้างแบรนด์เขาเอา
ค่ะ
ตัวอย่างมาให้เรา
อืม
แล้วก็บอกว่าอยากได้แบบนี้ช่วยถอดสูตรให้หน่อย
ค่ะ
R&D เราเก่งมากเลยนะคะสามารถถอดสูตรืให้ลูกค้าได้แต่พอถอดออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
อ ม
ingredient ตัวนี้มันน้อยไปอันนี้ไปนี้อันนี้เยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาปรับสูตรแล้วก็คุยกับลูกค้าว่าโอเคถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผลมันดีใช่ไหมคะจะต้องเติม
ค่ะ
ingredient ตัวนี้ลงไปให้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าราคาเราเนี่ยไม่สูง
อื ม ค่ะ
ทำให้ลูกค้าที่ต้องการที่จะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยค่ะเริ่มต้นแค่ 10,000 บาทคุณก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วอะ
เริ่มต้นแค่10,000ก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้ว
10,000 บาทสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองได้แล้วอะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะ แล้วในเรื่องของการสร้างแบรนด์เนี่ยค่ะคุณก้อยคะคือมันมีความยากแค่ไหนคะที่แบบการสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งอ่ะ
ค่ะ ยากมาก
อืม
เพราะว่าตอนนี้แบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะพอการแข่งขันมันสูงขึ้นเอ๊ะเราจะทำยังไงให้แบรนด์เราอยู่ได้นะคะแบรนด์ของก้อยเนี่ยค่ะชื่อแบรนด์ว่า
อืม นั่นสิ
The Unique ค่ะ The Unique ก็มาจากจริงๆแล้วอะค่ะ ไม่ได้อยากทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ
แล้วมันเกิดได้ยังไงคะ
เป็นความเรียกร้อง เป็นความเรียกร้องของลูกค้า
อ๋อ
เนื่องจากว่าตอนโควิดรอบแรกอะค่ะ
ค่ะ
ก็ มันถูกปิดล็อกดาวน์ไปใช่ไหมคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยอยากมาทำ
อืม มีความกระหายอยากทำความสวย
ได้ ใช่อยากเข้ามาทำทรีทเมนต์แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถทำได้ก็บอกว่า
ค่ะ อืม
พี่ก้อยมีตัวทรีทเมนต์เนี่ย ให้ไปใช้ที่บ้านไหม
ขายแยกไหมแบบนี้
อันนี้ไอเดียมาจากน้องดาราแต่ว่าไม่ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะน้องดาราที่เขามาทำทรีทเมนต์อยู่ประจำนี่แหละค่ะเขาก็บอกว่าคือผมไม่มีเวลามาเลยอ่ะพี่จะทำยังไงดีแต่ก่อนหน้าเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะว่าผมไม่มีเวลามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำยังไงดีพี่เอาตัวทรีทเมนต์น่ะของพี่ที่อยู่ในคลินิกอ่ะไปให้ผมที่บ้านได้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เออ
แล้วก็เกิดไอเดีย
อื
ใช่แล้วทำไมเราไม่ทำตัวทรีทเมนต์สูตรเข้มข้นเนี่ยทำออกมาเป็นแบรนด์เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปทำทรีทเมนต์เองที่บ้านได้ล่ะ
ม เออ แล้วทีนี้พอได้ปิ๊งไอเดียเริ่มทำแบรนด์นั่นก็คือแบรนด์
ค่ะ The Unique ใช
The Unique นะคะก็คือเป็นแบรนด์ของคุณก้อยเป็นชิ้นแรกเลยไหมคะ
่ ค่ะ เป็นชิ้นแรกค่ะก็คือเรา
อืม
เป็นไซลิงที่แบบว่าคล้ายๆกับเข็มฉีดยาเลยนะคะเป็นหลอดอะค่ะหลอดตัวผลิตภัณฑ์นะคะเป็นคล้ายๆไซลิงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลูกค้าสามารถเอาไปทำเองที่บ้านได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือสะดวก
สะดวกเลยค่ะ
สำหรับช่วงหน้านะคะเคล็ดลับดีๆกับเพชรรามา on the way จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันดีกว่าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงเคล็ดลับดีๆจากเพชรรามานะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณก้อยนะคะก็ได้บอกเล่าประสบการณ์นะคะของการเริ่มทำแบรนด์นะคะทั้งคลินิกความงามนะคะโรงงานผลิตเครื่องสำอางนะคะจนมาถึงนี่เลยค่ะ
ค่ะ แบรนด์ <laughs> ของตัวเอง
แบรนด์ใหม่ก็คือ
The Unique
The Unique นั่นเองนะคะ
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างนะคะแล้วมีการใช้งานยังไงคะบอกเล่านิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ The Unique นะคะก็คือจะมี4ตัวผลิตภัณฑ์นี้เลยนะคะก็คือสีชมพูเนี้ยค่ะเป็นตัวนางเอกของเราเลยนะคะตัวนี้เป็นวิตามิน
อือฮึ ค่ะ
B3 เข้มข้นถึง 15% เลยนะคะ
โอ้โห
ปกติที่อื่นเนี่ยวิตามิน B3 เขาใส่กันแค่ 5%
ค่ะเขาหวงของ
แต่นี่ใช่แต่ว่าเนี่ยเราผลิตเองเราก็ใส่เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
15%
คือเขาองค์การอาหารและยาเขาให้ใส่เท่าไหร่เราใส่เท่านั้นนี้เลย
เต็มแม็กค่ะ
<laughs> จัดเต็มไม่มีหวงของเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ผลที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะที่บอกว่าเป็นนางเอกของเรา
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าพอทาลงไปแล้วเนี่ยค่ะภายในประมาณ7วันจะทำให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ
อ๋อ
แล้วผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องขอบตาค้ำหรือผิวใต้วงแขนที่ค้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยใช่ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกัน โอ้โหก็คือใครที่ทำงานนะคะ work from home นอนดึกนอนดึกเจ้านายสั่งงานขอบตาค้ำตัวนี้ทาได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ทาได้เลยค่ะ
ไม่อันตรายต่อผิวรอบดวงตา
ไม่อันตราย
ค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถทาผิวใต้วงแขนได้ด้วยนะคะเนื้อก็จะเป็นเนื้อเซรั่มแบบใสๆนะคะเนื้อใสๆนะคะแบบนี้เลยนะคะหยดลงมาเนี่ยค่ะแค่2หยดแค่นี้ค่ะแล้วก็ทาสามารถทาได้ทั่วบริเวณผิวได้เลยนะคะ
ได้อีก นี่ค่ะคุณผู้ชมคะดูเลยค่ะ คือดูมีความชุ่มชื่นดูแบบฉ่ำแล้วก็กระจายตัวได้ดีมากเลยนะคะ
เป็นเนื้อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี้
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทุกคนนะคะที่มีกังวลเรื่องผิวหมองคล้ำนะคะแล้วก็ผิวใต้วงแขนแล้วก็ รอบดวงตาที่คล้ำนะคะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย
ค่ะ ก็คือช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสเลย
ใช่ค่ะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส
ค่ะ
นะคะส่วนตัวที่2 ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวนะคะตัวนี้นะคะผดผื่นสิวเม็ดเล็กๆนะคะสามารถทาทั่วหน้าแล้วก็แต้มเฉพาะจุดได้นะคะ
ถัดไป นี่ฮะตัวสีเขียวนี้เลย
ตัวนี้ก็มีส่วนประกอบของตัวซาลิซิลิกนะคะซึ่งจะทำให้สิวเนี่ยแห้งตัวลงนะคะแห้งตัวลง
อ๋อก็คือ เหมาะมากๆกับวัยรุ่นนะคะคนที่เป็นสิว
ใช่ค่ะวัยรุ่น ใช่ค่ะ
ฮอร์โมน
สิวฮอร์โมนอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะอันนี้ลูกชายรีวิวให้
ใช้ได้เลย นี่ ก็คือสามารถแต้มตรงจุดที่เป็นสิวได้ปลอดภัย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายแหละที่กังวลว่าลูกจะหน้าเป็นสิวนะคะก็ตัวนี้เลยนะคะสีเขียว
ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่วัยใหม่นะคะอยากให้
นะคะ ใช่
ลูกสาวลูกชายของท่านสวยเนี่ยจัดไปเลยนะคะสามารถให้คุณลูกเนี่ยใช้อยู่บ้านได้เลย
ค่ะ ใช่เนื้อก็เป็นเนื้อเซรั่มเหมือนกันนะคะเป็นเนื้อเซรั่มใสๆเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ ถัดมาเลยค่ะ
ถัดมา สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะคะใช้ตัวนี้เลยนะคะเป็น AHA เข้มข้นนะคะเข้ม
ตัวนี้มันช่วยอะไรคะ HA เนี่ย
AHA เนี่ยเวลาทาลงไปอาจจะยิบยิบยิบที่หน้านิดนึงนะคะไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าอาการเหล่านั้นก็คือเป็นปฏิกิริยานะคะที่ตัวจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องกระแล้วก็ฝ้านะคะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย
ค่ะ ก็คือคนที่แบบว่าอยู่กลางแดดเจอแดดหรือคนที่สูงอายุหน่อย
อยู่กลางแดดหรือ ใช่ค่ะหรือคนที่อยู่หน้าเตาตลอดเวลาทำอาหารอยู่หน้าเตาใช่ไหมคะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะเพราะว่ามันจะ
อ๋อ ค่ะ
คนที่อยู่หน้าเตาเนี่ยน่าจะเป็นแบบค้ำๆแล้วก็อาจจะเป็นฝ้านะคะ
ค่ะ
ก็ทาตัวนี้ประมาณ14วันนะคะผิวหน้าเนี่ยจะแลดูกระจ่างใสขึ้นมากเลยนะคะ
ก็คือช่วยกำจัดฝ้าสลายฝ้า
ใช่ใช่ค่ะฝ้ากระเนี่ยจะจางลงนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็น
ค่ะ
AHA เข้มข้นใช้เฉพาะก่อนนอนเวลาเดียว
ก่อนนอนเวลาเดียวนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย
ใช่
ตัวที่4ค่ะสีเหลืองนี้
ตัวที่ 4 เหมาะสำหรับผู้สูงวัยอุ้ยไม่ใช่
อุ้ยสวอุ้ยพูดแล้วมันบาดใจนะคุณผู้ชม
จริงๆแล้ววัยรุ่นก็สามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นคอลลาเจนผสมวิตามินซีนะคะถามว่าทำไมต้องใส่วิตามินซีเพราะวิตามินซีเนี่ยเวลาทาเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยผลักดันทำให้คอลลาเจนเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ อ๋อหมายความว่าคือใจจริงเนี่ยคืออยากให้มันแบบมีคอลลาเจนนั่นแหละแต่คอลลาเจนมันจะไม่มีประสิทธิภาพถ้าไม่มีวิตามินซีมาช่วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องใส่วิตามินซีผสมลงไปคอลลาเจนเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น
ค่ะ
นะคะและยังมีวิตามินซีทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ
สุดยอด
แล้วก็พวกริ้วรอยเล็กๆต่างๆนะคะมันจะดูแลตื้นขึ้นทันทีนะคะหลังจากที่เราใช้ได้ประมาณสัก7วัน
อ๋อ จัดไปเลยนะคะมี
ค่ะ
product ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะทั้งเรื่องของความแลดูกระจ่างใสนะคะแลดูอ่อนกว่าวัยนะคะริ้วรอยหรือแม้กระทั่งเรื่องของสิวนี่คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Unique ทำมาเพื่อทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะทำมาเพื่อทุกคนจริงๆเลยค่ะแล้วโปรโมชั่นวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมรายการเพชรรามา
ค่ะ
on the way มีอะไรบ้างคะคุณก้อย
โปรโมชั่นนะคะสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะปกติไม่มีขายที่ไหนแล้วก็ขายแบบถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็คุ้มแสนคุ้มเลยค่ะก็คือ
ดิฉันมั่นใจว่าคุ้มมาก
<laughs> ซื้อตัวนี้นะคะตัว ผิววิตามิน B3 นี่แหละค่ะ2หลอดนะคะ2หลอดเราจะแถมให้อีก3หลอดเป็น5หลอด
สุดยอด
ปกติ5หลอดเนี่ยค่ะ
อยู่ที่
จะอยู่ที่ราคา 4,875 บาท
คุณผู้ชม 5 หลอดอยู่ที่ราคา 4,875
875 แต่ในรายการเราขายแค่ 978 งวดนี้อ๋อไม่ใช่
978 คือคุณก้อยไม่ได้ขายของแล้วคุณก้อยไม่หวยไม่ใช่
แล้วก็ค่าส่งก็ส่งฟรีค่ะ
ค่ะโอ้โห
ก็คือไม่ต้องเสียค่าส่งเลยคุณจ่ายเงินแค่978 บาทได้ไปถึง5หลอดและค่าส่งฟรีอีกต่างหาก
โอ้โหคุณผู้ชมคะอันนี้เรียกได้เลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 5 หลอดเลย
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะถ้าไม่มีโปรโมชั่นช่วงนี้กับรายการเพชรรามา on the way ในช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะได้ราคาเต็มที่เกือบ
ค่ะ
5,000 แต่ณ
ใช่เพราะว่าปกติหลอดเดียวก็900กว่าบาทแล้วอะ
ตอนนี้ โอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะรีบจับรีบจองนะคะปัญหาผิวหน้าทุกประการนะคะ
ค่ะ
จบใน The Unique เลย
สวยด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยค่ะ
สวยด้วยตัวเองได้เลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทีนี้นะคะเปิดเมืองแล้วค่ะคุณก้อยคะเรามี
ค่ะ
The Unique ที่ใช้อยู่บ้านนะคะเปิดเมืองแบบนี้เชื่อว่าที่ธนพรคลินิกจะต้องมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ค่ะ ของธนพรคลินิกนะคะวันที่ 18 ถึง 30 กันยายนนี้นะคะก็คือลดสูงสุด 50% เลยค่ะสำหรับแฟนรายการเพชรรามา on the way นะคะ
ที่นี่เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนคะคุณก้อยคะ
ก็ติดตามได้ที่ Facebook นะคะแล้วก็ LINE แอดที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะติดต่อไปได้เลยค่ะของธนพรคลินิกนะคะ
ก็จัดไปเลยนะคะใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าต่างๆนะคะก็ดิฉันให้ดูคุณก้อยเป็นตัวอย่างนะคะของผู้หญิงที่มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองนะคะทั้งบำรุงจากภายในจนถึงบำรุงภายนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากลับเข้ามาในเรื่องของ The Unique อีกเช่นเดียวกันคุณก้อยคะย้ำโปรโมชั่นอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
ได้ค่ะโปรโมชั่นของเรานะคะก็คือซื้อสีชมพูอันนี้นะคะ 2ชิ้นนะคะในราคา978
ค่ะ ค่ะ
บาทเราแถมให้อันนี้อีก3หลอด นะคะ5หลอดนี้นะคะ5หลอดนี้จะราคา978 บาทนะคะจริงๆแล้วมูลค่าทั้งหมดเนี่ย 4,875 แต่ว่าเราขายแค่978 บาทค่ะ5หลอดนะคะ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะ
ซื้อ2 แถม3ค่ะ
ซื้อ2แถม3นะคะอยู่ที่แค่978
ค่ะ
บาทเท่านั้นวันนี้ที่เพชรรามา on the way นะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะรายการเพชรรามา on the way ก็จบลงแล้วนะคะแต่คุณผู้ชมคะบอกก่อนเลยว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณก้อย
ได้ค่ะ
อยู่กับเราก่อนนะคะเพราะว่าเรายังมีอีกหลากหลายเรื่องเลยที่จะต้องคุยนะคะทั้งเรื่องแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์นะคะเป็นอีกลายธุรกิจเลยนะคะที่
ค่ะ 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 ที่ไม่เกี่ยวกับความสวย
ไม่เกี่ยวกับความสวยความงามคุณผู้ชมต้องดู
ค่ะ
ดิฉันบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องดูห้ามพลาดเลยนะคะแล้วเราเนี่ยจะมาเจาะลึกในเรื่องของชีวิตส่วนตัวด้วยและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัมรินทร์ทีวี